อย่าลืมนะครับ รวยได้ก็จนได้ จนได้ก็รวยได้ ไม่มีอะไรแน่นอน ไม่มีใครโชคร้ายตลอดไป ไม่มีใครโชคดีตลอดไป วันนี้เป็นวันที่สุข พรุ่งนี้อาจจะทุกข์ที่สุดก็ได้ ดังนั้นครับ เมตตาต่อกันจะดีกว่า อย่าไปเหยียบหยามใคร อย่าไปกดใครให้ต่ำลง เกิดแก่เจ็บตายเหมือนกันทุกคนนะครับ ถ้าวันนี้เจอใครที่เขากำลังจะมาเหยียบเรา ดูถูกเราเมื่อไหร่ ให้คุณรู้ไว้เลยว่าเนี่ยคือสัจธรรม อย่าไปสนใจ อย่าไปทุกข์ร้อน อย่าไปให้ค่า อย่าไปรู้สึกรู้สา มันเปลืองเวลา แล้วคนฉลาดเขาจะไม่เอาตัวเองไปคลุกคลีกับคนเหม็นเน่า สกปรก เพราะคนแบบนั้นนะครับ มีทัศนคติที่บิดเบี้ยว เขาจะไม่นั่งเฉยๆ ให้ใครมาดูถูกเขาง่ายๆครับ แต่คนฉลาดจะลุกขึ้นมาทำให้เห็นเลย เพื่อพิสูจน์ว่าคนเนี้ยดูฉันผิด ดังนั้นจงขอบคุณคนที่กำลังดูถูกคุณ เพราะมันจะทำให้คุณได้คัดกรองคนดีๆ คนดีจริงเขาจะไม่เหยียบหัวใครหรอกครับ และเขาจะเข้าใจในความเป็นคน เราจะสูงได้ด้วยการลุกขึ้นยืน ไม่ใช่กดใครให้ต่ำลง อย่าเหยียดหยามใคร เกิดแก่เจ็บตายเหมือนกันทุกคนครับ